กำหนดระเบียบใหม่ชัดเจน และที่สำคัญต่อให้น้องทำผมที่ผิดระเบียบผิดระเบียบก็ย้อมสีผมหรือว่าดัดผมอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นเด็กผู้ชายไว้หนวดไว้เคราเนี่ย แม้กระทั่งผิดระเบียบคุณครูก็ไม่มีสิทธิ์ตัดผมเด็กค่ะ ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ตัดคะแนนตามนโยบายกระทรวงศึกษาไปแต่ว่ารอบนี้ คือเพจนักเรียนเลวก็เอามาแชร์ต่อบอกว่ามีน้องที่เป็นผู้หญิงกับ แอล จี บี ที เนี่ยโดนตัดผมแล้วดูอยู่ในกำมือเนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะคุณครูตัดผมเด็กอีกแล้วค่ะ ตัดทำไมก่อนคือเด็กอ่ะตัดมาแล้วนะในระดับหนึ่งเท่าที่เห็นผมของน้องก็คือไม่ได้ยาวจนถึงเอว ตัดมาแล้วระดับหนึ่งแต่ยังไม่สั้นเท่าที่ครูพอใจก็เลยจับตัดอีกอ่ะถ้าเรามองจากภาพแล้วกันคุณผู้ชมคะถ้าเรามองจากภาพนะคะคือน้องไม่ได้ดัดผมน้องไม่ได้ย้อมสีผมแต่ที่แชร์เกริ่นละค่ะต่อให้เป็นเยี่ยงนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะตัด ทำไมคุณครูถึงไม่รู้นโยบายกระทรวงศึกษาล่ะ หรือโรงเรียนนี้อยู่นอกระบบกระทรวงศึกษาธิการเหรอคะยังไงก่อน เออแล้วก็ยังไม่มีเหตุผลมาชี้แจงใดๆแต่ว่าเด็กๆสะท้อนออกมาแบบนี้นะคะ ยังมีคลิปเสียงที่เด็กนักเรียนแอบอัดไว้ด้วยตอนถูกบังคับให้ตัดผม ลองฟังดูค่ะ
นั่งเฉยๆดีๆ อย่าอ่อนครูไม่ชอบ ไม่เอาอะไรนี่ก็โดนตัดมาเนี่ยมีผลอะไรไหม
ก็ไม่โดนจะโดนไงกูตัดแล้ว
มันไม่เกี่ยวกับพ่อ ผมมันไม่เกี่ยวกับการเรียน ถ้าเธอเรียนได้เกรดสี่ผมมันแค่ตัดผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรการเรียนเลย ทุกคนโดนตัดหมด มีใครไม่โดนตัดไหมเธออย่ามาเรื่องมากกับครูครูพูดแค่นี้ เร็วๆ พูดกันให้รู้เรื่อง เธอจะอยู่บ้านยังไงครูไม่รู้แต่นี่โรงเรียน มานั่งดีๆเร็วๆ
อืมไม่เข้าใจเหตุผลของคุณครูสักเท่าไหร่นะคะคุณครูรอชี้แจงแล้วกันนะคะหรือว่าผู้บริหารโรงเรียนชี้แจงแล้วกันเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาแล้วน้องที่โดนตัดไปทั้งหมดสิบสองคนค่ะ เพจนักเรียนเลวเองก็ย้ำว่าครูไม่มีอำนาจในการตัดผมนักเรียนทำได้แค่แจ้งผู้ปกครองและเชิญมาพูดคุยนะคะ คงต้องรอคุณครูที่อยู่ในคลิปอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเราเราเรายังรอนะ
อืม
รอฟังเหตุผลของคุณครูเผื่อมีมุมไหนที่เรายังไม่รู้
นะ
นะคะแต่ว่าการกระทำแบบนี้ก็ผิดนโยบายของกระทรวงศึกษาอยู่แล้ว
ใช่นะ ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยอ่ะผมเสียทรงไปเลยนะเห็นไหมเอือ
อ ม คือมันก็มีประมาณสี่ลำดับขั้นคือว่ากล่าวตักเตือนก่อน
อืม
ถ้าน้องยังไม่ฟังอีกก็ทำทันบน
อืม
ถ้ายังไม่ฟังอีกตัดคะแนนค่ะและสุดท้ายเองก็อาจจะคุมประพฤติอันนี้ขั้นหนักแล้วคุมประพฤติหรือว่าให้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เป็นการลงโทษ ไม่มีข้อไหนบอกตัดผมเด็กได้เลยค่ะ
มันหมดยุคแล้วเนาะคือ
ใช่